สวัสดีค่ะดิฉันศาสตราจารย์อิลฮัมโตะเฮงนะคะ ศาสตราจารย์ของอุดมศึกษาปีที่4/1ค่ะอันนะคะ ทางนู้นก็คือ
มา โอมา
สารคดีการปลูกยางนะคะ
แม่งามละเอกละ
งั้นเรามาทำความรู้จักกันเลย
อย่าตาสารแหล
พิธีกรไม่เคยทำอะไร
นะคะ อันนะคะ
โอ้งานตลอด
Aku nak buka mu jalan lagi dak tiba eh.
อันนะคะนี่คนนี้ค่ะถางหญ้าค่ะ
อายอะ
มีชื่อว่า Suneeta Ayoh ค่ะอยู่4/1นะคะ
เป็น beautiful
ส่วนคนนี้ชื่อมันทาทิพย์นามสกุลไม่รู้จักค่ะ ฮะ
ไอ้บ้า
โอเค
เอาละค่ะแล้วก็คนนี้นะคะคนนี้นะคะ
เดินตามมาต่อเดินเดินได้
ฟาติมาดามินารอค่ะ4/1นะคะ ไม่ใช่ถางหญ้าแต่ละ
Gila. Tak tahu.
ไม่ใช่วิธีถางหญ้านะคะกวาดหญ้าค่ะให้แบบสะอาดนะคะทางนี้ค่ะ
กวาดหญ้า ไม่เอาทำแล้ว
คนนี้
อันเดอ
ส่วนลีซาปาเสค่ะ วะถอไอ้ลูกเล่น
ขอโทษค่ะพอดีว่าเขานำเสนอผิดค่ะ
ส่วนลีซานะคะ
วันนี้เรามาทำโครงงาน
ทำหน้าที่ถางหญ้าค่ะมาทางนี้ค่ะ
เอาทำ koordinat.
ชาวพม่าไหนไม่รู้ไม่รู้จักค่ะ
ยิ้ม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 ค่ะยิ้มค่ะ
ซึ่ง ใน4/1และ4/2พม่าอยู่ทั้งคน
เรามาพิชิตโลกในการปลูกต้นไม้และต้นยาง
นั่นอะไรกันอะไรกันอะไรกัน
อะไรคะที่โหลค่ะสองคนนี้
เป็นผู้ให้กำลังใจแล้วก็
ไม่ได้ทำอะไร
มาดูชมเยี่ยม
ฮะ
ค่ะคนนี้อมรันแก้วบัณฑิตค่ะ
เจ้าของโทรศัพท์ค่ะ
4/2 ค่ะ 4/2นะคะ
ด่าคนไทย
ซากอที่อยู่ในนี้ของเขาหมดค่ะ
เอาแต่ถ่ายวะ แล้วก็ไอคนที่ถ่ายนะคะชื่อปัทมานั่งถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นนั่งจ้องแล้วก็จ้องจ้องอย่างนั้นนะคะ
มันไม่รู้ว่ามันใส่ถุงมือทำ
เยี่ยมมากอะ แต่อ้าง